กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญมา หนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละสิบบาทครับซึ่ง มีทั้งหมดสามเหรียญสามปีพศนะครับซึ่งมีเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับต้นๆเลยนะครับสำหรับ เหรียญ กษาปณ์ชนิดละสิบบาทเนี่ยนะครับที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสม มือใหม่นะครับได้รู้จักรับทราบข้อมูลกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวสาระ เกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องของเรา นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับนั่นก็คือ เหรียญสิบบาทนะครับปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ ราคาที่ประเมินไว้นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับจึง เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ขุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูกันที่ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับส่วนด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็น เลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่ ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ห้าแสน เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่เราก็ยังสามารถพบเจอนะครับเหรียญชนิดนี้นะครับ ได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ได้ พบเจออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทเหมือนกันครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เป็น สภาพของเหรียญก็ยัง เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็ยัง ความสวยงามนะครับ มี รายละเอียดของเหรียญก็ยังชัดเจนนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับ สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท น้ำหนักของเหรียญนะครับอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะมี พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วน ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมี อักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้าย ก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอด ผลิตอยู่ที่หกสิบกว่าล้านนี่นะครับ ที่มารวยได้นำเสนอไปนะครับ อาจจะเหลืออยู่ไม่ครบนะครับ จึงมีการคาดการณ์กันไว้ต่างๆนานานะครับ ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าอาจจะมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสิบบาทเหมือนกันครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง นะครับนั่นก็คือ พระเอกของงานนี้เลยนะครับเป็น ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับต้นๆนะครับแล้วก็มีราคาประเมินไว้ที่ ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญสิบบาท รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับเรา ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคาของเหรียญนะครับเราก็มารู้จักข้อมูลของเหรียญ เหรียญนั้นกันก่อนนะครับว่ามีอะไรในตัวเหรียญนี้กันบ้างนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับด้านหลังของเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคาครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ สามหมื่นเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกระสาบรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปครับนั้น ก็เลยมีการคาดการณ์กันต่างๆนานานะครับว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทห้าบาทหรือว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นกันอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว นะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญสิบบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หกร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ